มาต่อส่วนมนพระกิมพิริพินาศหกแปครั้งที่79ประจำวันที่18บแะดกรกฎาคมบทที่11ปเอ็ดบทสวดมังละสุดตังอเสวนาจะพาลานังปฏิดานันจาะเสวนาปูชาจะาปุชนิยาน,นังเอตามังกรมุตมังปฏิรูปรเทวโสวาโสจะภูเพจกกะกตะปุญญาตาอัตตะสัมมาปฏิทิจจะเอตามังกรมุตมัง พาหุสัจจังจัสิปัญจาวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังคารมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารสสังโฆอนาอนาคุลาจะกรรมมันตาเอตัมมังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจายาตการันจะสังโฆอนาวัชานิจัมมานิตัมมังคารมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌาปนาจสัญญมูอัปปมาโทจธรเมสุเอตัมมังคารมุตตมังคารวโวจนิวาโตจสันตุถีจัตตัญญูตากาเลนะธรรมสวัณเอตัมมังคารมุตตมัง ขันติจัตโวจัสตาสามนานันจัทัศนังการเลนะธรรมัสสากระชายเอตัมมัครมุตมังตะโปจัตพระมัจเรียนจัอริยสัจนะทัศนังนิพาณสัชิกิริยาจะเอตัมมัครมุตมังพุทถัศโลกะธเมหิจิตังยสสนะกัมปติอัโสกังเวรชังเขมังเอตัมมัครมุตมังเอตาทิสานิกาตวานะสมพัตทะมะปราชิตาสัพพัสทะโสถิงฆาชันติตันเตสังมัครมุตตะมันติบทที่สิบสองทสวดรัตนปริตร ยังกินจิวิตังอีทาวหูรังวาสัคเเกสุวายังรัตนังปณีตังณโนสมังอัติตถาคาเตนะอีธรรมปิพุทเตรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสดโหตุขยังเวลาคังอมตังปณีตังทัยะทัชคาสกัยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมาธิกินจิอีธรรมปิธรรมีรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัสดโหตุยังพุทธเสโภปาริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตะ ิกัญญะมาหุสมาธินาเตนะสมุมนะวิชติอีธรรมปิธรรมรัตนปนีตังเอเตนะสเจนะสุวัถิโหตุเยปุคาราอัฏฐะสตังตัสัทถาจตาริเอตานนยุคานิโหนติเตทะขีนญาสุขัสสะสาวกายเอเตสุทินานิมหัปปาราณิอีธรรมปิสังเครัตนปณิตังเอเตนะสเจนะสุวัถิโหตุเยสุปยุตามรสาทันเฮนะนิกามิโลโคตมะสาสะนมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัฐามุธานิปุติปุชฌามนา อิทมปิสังเคระังมณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุขีนางปุรานังนวังนาติสัมภวังวิรัตจิตายติเกเพาวะเสเมงเตขีนะพิชาอวรุนหิฉันทานิพันติธีรายะถายัมปะทีโปอิทมปิสังเคศระดังบณีตังเอเตนะสเจนะสุวติโหตุบทิสิสามโพสวดธรรมบุษัสวัตอัตาเวีชิตังเสยโยยาจาย,ยัางอิตราปรชาอัตตาทันตสาโพสสะนิจังสัญญาตจาริโนในวัเทโวนคันทโพโณมโรสาพระมุนา ชิตังอปาชิตังกกยราตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสุดเจตปุตตสูตรภา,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 ารสิตะมิทังเตนะพระควตาชันตาปัสตาหัาตาสัมมาสัพพุทธเทนะเอธะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรม,มัปปรายมาอิติกิรายมาปีตะกััมปทาน,นีนะมาตะกัเหตุมาไนยคะเหนะมาอาการะปาริวิตเกนะมาทิฏินิชานะขันติยามาพาพะรูปะตายะมาสำนโนโนคุตถาหุโตเมเหอตตะนาวะชานยาถร อิเมธมาอกุสลาอิเมธรมาสาวัชาอิเมธมาวินยุขรหิตาอิเมธมาสมัตตาสมาทินาอหิตายาทุขายาสังวัตันติอัฏฐาตุเมเหปะชาเหยยธาถาญาธาตุมเหอตตนาวเนยญาาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนาวชาอิเมธมาวินยุปัสถายอิเมธมาสมัตตาสมาธินาหิตายาสุขายะาสังวัตันติอัฏฐาตุเมเหอุปัสัมปะชาวิหะเเลยยาถาติบทิเสพหะบุตรอุปนิยสูตร อุปนิยติชีวิตธรรมะปะมายุงชรุปะนิตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรณะเปขามโนปุญญานิไกยราถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตธรรมะปะมายังชรุปะนิตัสสะนสันติตานาเอตังพยังมรณะเปขามโนโลกามิตังปะชาเฮสันติเปโขโยทะไกยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตัสสะตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังชีวะมโนปะกะโรติปุญญังธรรมโมหเวรคติธรรมจาริงสัมโมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงขัจฉติธรรมจารี สัพเพสังขารานิจติยะธาปัญญายปัสติอัถานิพินติทุกขีเอสัมมโควิสุทติยาสัพเพสังขาราทุกขติยะธาปัญญายปัสติอัถานิพินติทุกขีเอสัมมโควิสุทติยาสัพเพธมาอนาติยะธาปัญญายปัสติอัถานิพินติทุกขีเอสัมมโควิสุทติยาข้อที่สิบหกบทสวดกับปัณกะชาดกอปัณกะฐานะเมเเกสุติยังอาหุตติกาเอทะธัญญายะเมธาวีตังคณะเฮยะอปัณกังภาหุงเวสนังยันติปภะตานิวนานิจั อารามะรุขะเจตยานิมานุสังพายะตัชิตาในตังโขสารังเขมังในตังสารามุตตมังในตังสารามะคัมมะสัพพทุขาปมุจติโยจักพุทธันจักธรรมันจักสังขันจักสรังกโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปะทังทุกขสัจจะอติกรมังอริยจักถังกิจังทุกขูปะสมะคามินังเอตังโขสารังเขมังเอตังเอตังสารามุตตมังเอตังสารามะคัมมะสัพพทุขาปมุจติบทที่สิบเจ็ดโกสวดพฤกการัตตคาถา อธิตังนานะวาคะเมยยะนปะติกางเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคุสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คนมุ่งหวังที่ยังไม่มาถึงยะทัตีตัมปะฮีนันตังอปัตตันจอนาคาตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอาละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจโยธรรมังตัตทะตัตทะวิปัสติอสังหิรังอสังปังตังวิทามะนุภะรุเฮเยข็าบุคคลใดนแจ้งธรรมะปัจจุบันไม่ก็ง่ายไม่คนแค่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นเพิ่งเจริญนนั้้ดใหปปรุเถิ อัชเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามัตตาังสุเวเพิ่งทำความเพียรเสร็จในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนหีโนสังฆะอันเตนะมาหาเสนณะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพีย้ยนับมัจุลาผู้มีเสใน่ห์ใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมาตันทิต,ต,ตังตังวพพะเทกรัตโตติสันตโตอจิคเตปุณิติพระมุนีผู้สงบท่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยางนี้มีความเพียรไม่เข็ดขณะก็วันก็คือนั่นแหละว่าผู้มีราติหนึ่งจะเิญด้วยประการชนิดแล บทที่18บทสวสดพิณหาพระจาเวคณาปาักชาราธรรมโมไมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิมหิพยาธิาธอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรมะรมโมมหิมรณนังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหินานาภาวะวินาภาววและจะเล่าเวนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพัดผ้าจากของรราของที่เป็นใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสะโกหิกรรมาทายาโทกรรมะโยนิกรรม,มพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมในของตนมีมนมมนกรรม,ปมเป็นผู้เยผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีปัญเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึงงาา่งอาศัยอย่างกรรมังกฤสามิคะรายานางาะะังวาปาปะกลงวาตัสสะทายาโทพระวิสามิเราทำกรรมใดไว้เป็นบุหรือเป็นบาปจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้ผลคมนั้นสืบไปเอวังอเมหิอภินหังปัจจเวขีตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ บทที่สิบเกาบทสวดเทวตาอุโยชนกคาถาทุกขปัตตาเจนิทุขาพยาปัตตาเจนิพยาโสกปัตตาเจนิโสกโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอมเหหิสัมพะทังปุญญสัมปะทังสเพเทวานโมทันตุสภะสัมปติสิทธยาทานังทัทันตุสัททายะสีรังพักขันตุสัพพทาภาวนาพิวัตตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคาถาสเพพุทธาสเพธัมมาสเพสังคาพระลปัตตาปเจการันเจยังพลัง อารันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสป,ปะโสปุที่ยี่ปุสสเท,ทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถายโยพนามาเสยยาเทวตาสันติวิหารวาสินีเปคขเรยวปุคทขเรต่หิงตหิง ตาธรรมทานีนะพระวันตูปูชิตาสดถิงกรลนเตทาวิหารรมันเรเลเทราจามัชานาวาคกาจะวิขวูสารามิกาธานาปาตีอุปาสากาข้ามาจะาเทสานิขมาจะาอิสลาสัมปาณนปะูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทัสัมภวาสังเสทชาตาอัฐโบปปาติกานิญญาณิการธรรมวรางปฏิจเตสัพเพปิทุขสัสก,กรลตุสังขยางทาจุจิรังสตงังธรรมธรรมัราจะปุคาราสัง,งโคโหตุสมมัคโควะ อทายะจะหิตายะจะอัมเหระคาตุสัทธัมโมสเพปิธรรมจาริโนโวุทิงสัมปาปุเนยามะทามเมอริยปะปเวกิตเตบทที่ทีสิบเอทสดสัพพะปติทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามเสปุญญสิธานิกาตัสสะยานัญญานิกาานิเมเตสันจะพาคิโนโหนตุ สัตตานันตาประมาณนาาเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจาปะยะทิฏฐาวาอนเนยมัชตะเวริโนโสัตตาติทันติโลกัสมงเตภูม,มาจตโยนิกาปะเจกะจตุโวการาสังสารันตาผวาพระเวยาตังเยปติธานันเมอนาโมทันตุเตสยังเยจิมังมะปชานันติเท е วาเตสังนิเวทะยุ มายาทินนานะปุญญานังอนโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสทาหุนตุอเวราสุขชีวิโนโเคมะปะทันจะปะปนลตุเตสาสาสิช,ชตังสุขาขอสัตทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในปักนี้และแห่งบุญทหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าดีเห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลลมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งแหละขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เราได้ทราบกันให้สมบณ์ข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนโมธนาทานเองเถิดข้อสัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้สมบณ์ของข้าพเจ้านี้ขอเทศทั้งหลายจึงแจ้งแข่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมธนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่กันสุขเสมอเถิดแลจงถึงทางนเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรละอณโสงแห่งการบูชาพระตัตไตายัยด้วยการศรัตยาบทสวดมนต์พระสูตรพระปฏิสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสสดีจงเกิดมีแขออออ่ข้าพเจ้าขอ้พ้นจากคู่พรทั้งปวงขอยข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนโมในเในการสวดท่าแต่สาทยามุทธรรมะเหล่านี้เมื่ออนโมทนานแล้วโปรดอนมัยพรให้แก่ข้าพเจ้าและววัตถุมงคลพระกริ่งพิริพินาตโดยมือที่สมเด็จพยายามอาศวนวัดบวบอนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยนด้วยภาพแห่งพระบาริสและขุมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทินบุญคุณข้าพเจ้าทลายเกียจติการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขอผลบุญน,นี้จะส่งถึงผู้มีเจตสัาร่วมสมบมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปอจจลอดจากโรคจะไปทั้งปวงขอเจ้าความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จลุล่วงในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสารรคและมันทั้งหลายสมบูรณ์เพราะด้วยเจ้าลักษณะสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนกากรรมฐานเจริญปัญญาญ,ญาและเจริญด้วยเจตจุลเลยพิจพรใช้ทั้งสี่คืออายุวันนะสุขภัละเทินขออนุโมทนาบุญกับพระครูยอดสถียรทุกท่าน